วันนี้จะพาไปขึ้นรถไฟนะครับจากบาร์เซโลนาไปมาดริดครับถ้ามายุโรปแล้วไม่ได้ขึ้นรถไฟก็เหมือนมาไม่ถึงสถานีเนี่ยการเข้าก็จะตรวจเหมือนสนามบินเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินไปที่แพลตฟอร์มผมเนี่ยซื้อตั๋วออนไลน์เอาไว้นะครับก็เป็นการเดินทางคณะแล้วก็แม่นะครับนี่คือรถไฟนะครับที่มาละเราก็เดินหาโบกี้ที่เราจองนะครับอย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วสบายหน่อยเพราะโรงแรมเราอยู่บนสถานีรถไฟนะครับเราแค่เดินลงมาเฉยๆนะครับอ่าพอรถไฟมานะครับเราก็ไปเตรียมขึ้นรถไฟกันนะครับแม่ผมเนี่ยดูตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าเป็นประสบการณ์ขึ้นรถไฟครั้งแรกขึ้นไปก็วางของจัดแจงวางตรงที่วางกระเป๋าให้เรียบร้อยเลยเพราะว่าเรามาเป็นกระเป๋าใหญ่นะครับที่นั่งที่จองไว้เนี่ยค่อนข้างจะสบายมากแล้วก็เราจองตั๋วแบบ fix ที่เอาไว้นะครับมี Wi-Fi ให้ใช้สามารถนั่งทำงานไปได้หรือดู Netflix ดูอะไรไปได้นะครับอันนี้ให้ดูตรงที่วางแล้วใหญ่มากอันนี้เริ่มออกเดินทางแล้วครับก็ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางที่นี่เนี่ยการเดินทางด้วยรถไฟก็ยังเป็นหัวใจหลักอันนึงนะอันนี้ผมก็นั่งตรวจงานไปด้วยแล้วก็ชมวิวไปด้วยระหว่างทางครับฝนตกก็ไม่ค่อยได้เห็นฝนที่สเปนนะครับครั้งนี้ก็เลยมานั่งดูฝนที่สเปนแล้วก็นั่งทำงานไปด้วยชิลมากถ้าขึ้นรถไฟไปยุโรปแล้วไม่พาไปดูตู้เสบียงตรงที่ขายอาหารเนี่ยนะครับก็มาไม่ถึงรถไฟของยุโรปเนาะอันนี้กำลังเดินไปที่ตู้เสบียงครับระหว่างทางเนี่ยก็จะเจอชั้นวางของก่อนที่ตู้เสบียงเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์มีพนักงานอยู่แล้วขายอาหารที่เป็นอาหารพวก snack ต่างๆแซนด์วิชเฟรนช์ฟรายครับแอลกอฮอล์กาแฟขนมต่างๆและนี่คือห้องน้ำครับห้องน้ำก็ค่อนข้างสะอาดแล้วก็กว้างใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นการขึ้นรถไฟเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับเพราะว่าถึงจะเป็นการเดินทางยาวขนาดไหนแต่ว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเราเดินทางมาถึงสถานีมาดริดแล้วครับนี่คือวิวทิวทัศน์ก่อนที่เราจะเข้าสถานีมาดริด ที่มาดริดก็เป็นสถานีใหญ่อีกสถานีหนึ่งนะครับว่าเราไหนมาถึงเราก็ใช้แม่ถ่ายวิดีโอให้หน่อยอันนี้คือภาพที่แม่ผมถ่ายมานะแล้วก็เข้ามาดูจะเห็นว่าชานชาลาเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นสถานีใหญ่เลยสถานีหนึ่งว่าแล้วก็ออกไปเที่ยวการตกแต่งภายนอกสถานีก็โอเคที่ชอบสุดคืออันนี้ครับมีสวนเหมือนยกป่าดงดิบมาไว้ที่กลางสถานีเที่ยวต่อในมาดริดครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อนะ